KRK KarkasetrungrueangKit ผู้นำด้านเครื่องมือทางการเกษตร รับผลิตและออกแบบเครื่องจักรภายในครัวเรือน อุตสาหกรรมขนาดเล็ก และโรงงานอุตสาหกรรมมาตรฐานขนาดใหญ่ ภายใต้มาตรฐาน KRK
นี้ตอบโจทย์มาก ๆ นะคะ สวย